สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวเรื่องของมุมมองทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ผมมองว่าขณะนี้นะต่างฝ่ายต่างขั้วต่อมุมมองอุดมการณ์หรือข้ออ้างนะเพื่อครอบครองอำนาจสร้างระเบียบโลกใหม่เนี่ยนะครับมันมีความแตกต่างกัน นะไม่ว่านะสิ่งที่พูดถึงเป็นอุดมการณ์หรือเพียงข้ออ้างนะเพื่อการครอบครองอำนาจโลกก็ตามเนี่ยคือตอนนี้โลกมันแตกเป็น2ขั้วนะนั่นคือฝ่ายอำนาจตะวันตกที่นำโดยสหรัฐที่ต้องการหลักการระเบียบโลกหนึ่งเดียวขั้วเดียวที่เน้นเผยแผ่หลักการเสรีภาพประชาธิปไตยในแบบของตนเองนะครับที่เน้นสิทธิและเสรีภาพไปทั่วโลกกับอีกแบบหนึ่งคืออำนาจเกิดใหม่ทางตะวันออกที่นำโดยจีนและรัสเซียนะเพราะมีความคิดคล้ายๆกันและเหล่าพันธมิตรที่ต้องการหลักการระเบียบโลกหลายขั้วการไม่แทรกแซงกิจการภายในกันการเคารพซึ่งกันและกันและความหลากหลายทางบริบทวัฒนธรรมทั่วโลกนะครับ ซึ่งในช่องผมที่สำรวจมาเนี่ยเสียงส่วนใหญ่ชอบแบบที่2นั่นคือ 59% เนี่ยชอบแบบที่2คือชอบระเบียบโลกที่เป็นหลายขั้วการไม่แทรกแซงกิจการภายในกันและการเคารพซึ่งกันและกันและความหลากหลายทางบริบทวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะครับทั่วโลก ผมเชื่อว่าคนเอเชียนะ เข้าใจในสิ่งที่ประธานาธิบดีรัสเซียแล้วก็ประธานาธิบดีของจีนเนี่ยพูดถึงแต่ทัศนคติของตะวันตกเนี่ยที่มองตะวันออกนะเขามองอีกแบบหนึ่งนะเขาจะรู้สึกว่าเขามีความเหนือกว่านะชาวตะวันออกอยู่เสมอเลยนะถึงแม้ว่าทางจีนรัสเซียนะครับจะมีพัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะเหนือไปกว่าทางตะวันตกนะครับ จะเห็นได้ชัดว่า2กลุ่มเนี่ย2ฝ่ายเนี่ยนะครับจะมี ความเห็นที่แตกต่างกันพูดง่ายๆคือต่างฝ่ายต่างก็พยายามจะช่วงชิงนะจะเรียกว่าอุดมการณ์หรือข้ออ้างก็แล้วแต่นะเพื่อขึ้นมาสู่อำนาจมันขั้วหนึ่งเราก็เห็นชัดเจนละเป็นการจับกลุ่มของทางตะวันตกนะอย่างกลุ่ม G7 นะครับอย่างกลุ่มความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจสหภาพยุโรปนะครับที่ร่วมมือกันแล้วก็กลุ่มความสัมพันธ์ทางการทหารนะครับอย่างองค์การเนโต กลุ่มนี้ก็จะมีความเชื่อนะครับทัศนคติที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าเขามีความเชื่อมีอุดมการณ์ในการเผยแผ่ประชาธิปไตยของเขาสิทธิเสรีภาพแบบโลกหนึ่งเดียวไปทั่วโลกโดยพยายามที่จะไม่เข้าใจบริบทหรือเขาไม่เข้าใจบริบทต่างๆนะที่เป็นไปของอีกฝากฝั่งหนึ่งทางตะวันออก นี่อาจจะเรียกว่าเป็นความแตกต่างของอุดมการณ์ก็ได้นะหรือจะไปเรียกว่าเป็นข้ออ้างก็แล้วแต่นะที่บางคนพูดถึง ส่วนทางตะวันออกนะครับจีนรัสเซียก็พยายามย้ำแล้วก็เน้นนะครับว่าต้องการโลกแบบหลายขั้วต้องการการเคารพซึ่งกันและกัน นะต้องการ พูดง่ายๆก็คือ มีบริบทนะที่แตกต่างกันนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่แทรกแซงกิจการภายใน ซึ่งกลุ่มทางตะวันออกก็จะเห็นว่ามันมีกลุ่ม BRICS นะครับที่เกิดขึ้นมาร่วมกันนะครับนะรวมกับอีกหลายชาติเลย ในแถบละตินอเมริกาก็ดีในแอฟริกาก็ดีนะครับนะก็จะเห็นว่านี่คือลักษณะอุดมการณ์หรือความเชื่อ หรือเราจะเรียกว่าข้ออ้างก็แล้วแต่นะเพื่อจะไม่ตกอยู่ภายใต้ระเบียบโลกเดิมนะครับรวมถึงความสัมพันธ์ทางการทหาร เช่นเดียวกันอย่างกลุ่ม SCO นะครับเซี่ยงไฮ้ Cooperation Organization นะองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ซึ่งขณะนี้ก็รวมเอานะชาติอย่างอิหร่านนะเข้ามารวมกลุ่มด้วย ซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามของตะวันตกนะครับ มันมุมมองนะความสัมพันธ์นะที่แนบแน่นระหว่างจีนกับรัสเซียที่มีมุมมองทัศนคติคล้ายๆกันในหลักการนี้นะครับ ในหลักการที่2ที่ผมพูดไปแล้ว คือการเคารพซึ่งกันและกัน การให้เกียรติซึ่งกันและกัน การมองเห็นความแตกต่างของบริบทนะและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะครับไม่ต้องการแทรกแซงซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นด้วยความคิดแบบนี้ผมเชื่อว่ามันรวมกันไม่ได้ทั้งสองฝากฝั่ง และเป็นไปได้นะของไม่ว่าจะเป็นอุดมการณ์หรือว่าคำกล่าวอ้างก็แล้วแต่เพื่อช่วงชิงอำนาจเนี่ยก็จะต่อสู้กัน นะรวมถึงการสู้กันนะทางการทหารด้วยนะผมก็เชื่ออย่างนั้นนะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน เพราะอีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องการเปลี่ยนโลกทั้งใบเนี่ยให้เป็นแบบของตัวเองนะแบบทางตะวันตกที่นำโดยสหรัฐ ส่วนทางฝากฝั่งนี้นะจีนกับรัสเซียก็ไม่ยอมนะครับนะที่จะให้โลกเนี่ยถูกครอบงำนะด้วยวิธีการคิดแบบนั้น เพราะทางฝั่งนี้ก็เน้นว่าที่ตัวเองนะมีระบอบการปกครองที่แตกต่างจากตะวันตกจริงๆไม่เป็นปัญหา มันเป็นบริบทของความแตกต่างนะครับภายในประเทศการเมืองของแต่ละประเทศ วัฒนธรรมของแต่ละประเทศนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในที่สุดผมเชื่อว่าก็แข่งก็ใครชนะก็ว่ากันไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ